ททุลวิกกีฬิตฉันท์ สิบเก้า จอมทัพมคธราชทยาทพยุหกรี ทาสู่วิสาลี นคร โดยทางอันพระทวารเปิดนรนิกร ไปรอจะต่อรอน อะไร เบื้องนั้นท่านคุรุวัสการทิศก็ไป นำทัพชเนนไทยมคธ เข้าปราบลิชวิคัตติยรัฐชนบท สู่เงื้อมพระหัตถ์หมด และโดย ไปพักต้องจักกะเกณฑ์นิกายพลโรย แรงเปลืองระดมโปรย ประยุทธ์ ราบคาบเสร็จทัสเด็จลุราชะคฤหบุตร ดมเขตบุเรศดุจณเดิม